สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาปี สองห้าหกสี่ ของชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กรกฎาคมถึง สิบสอง สิงหาคมนะคะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆเนาะไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษดังนั้นจะให้ตรงทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะ ส่วนใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ อาจารย์จะอัปเดตแฟนเอ่อเรื่องของ ดวงรายวันเนี่ยทุกเช้าทุกวันเลยนะคะ และหากใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ไอ ดี หุย ดอท ศิวลักษณ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะกับดวงในช่วงปี สองห้าหกสี่ นี้ของชาวราศีกรกฎ อ่า ลำดับแรกก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดดูช่วงท่วงทำนองดวงชะตานะ แล้วก็ สิ่งที่คุณจะได้เจอสิ่งที่คุณจะเป็นไปนะคะ ในช่วงปีนี้ก่อนเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ Great Adventure Take a Risk Venture Forward One Last Universe นะคะ แล้วก็ Choosing Your Path โอเค เรื่องของชีวิตดวงชะตาชาวราศีกรกฎปีนี้นะ ต้องบอกว่ารู้สึกว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ยหลายๆราศีชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะนะ รวมไปถึงชาวราศีกรกฎด้วยแหละนะเอ่อปีนี้คุณจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามามากขึ้นนะคะนะเชื่อได้เลยว่าถ้าหากว่าพ้นช่วงโควิดช่วงช่วงอะไรพวกนี้ไปแล้วเนี่ยนะคุณจะมีเรื่องของการเดินทางนะเดินทางเรื่องของการเรียนต่อในเรื่องของการเอ่อเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน หรือว่าเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะคะมากขึ้นนะคะนะก็จะไปในที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อนนะคะแล้วก็ คุณจะตัดสินใจเสี่ยงอะไรบางอย่างนะคะที่คุณไม่เคยเสี่ยงหรือว่าไม่เคยกล้าทำนะคะหลังจากนี้ไปเนี่ยคือคุณจะเริ่มแบบว่ามองว่าโหหลังจากนี้ถ้าเราถ้าเราไม่ได้ทำอ่ะตอนนี้หรือไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำตั้งแต่ปีสองห้าหกสี่นี้ไปอ่ะไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์พลิกผันหรือเรื่องอะไรขึ้นมาอีกนะคะดังนั้นชาวกรกฎก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆแล้วมันไม่มีอะไรจะเสียละลองไปดูหน่อยก็แล้วกันนะคะเผื่อมันจะดีกว่าปัจจุบันหรือว่ามันจะดีกว่าสิ่งที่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 คุณอยู่ใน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 ช่วงนี้นะคะนะนอกจากนี้นะ One Last Universe นะคะชาวราศีกรกฎเนี่ยจะเริ่มมอง เหตุการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยด้วยภาพที่มันกว้างขึ้นอ่ะคุณจะเริ่มมองว่าอะไรอะไรมันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่บอกว่าจากอะไรเพราะอะไรแค่ตำแหน่งที่คุณ ที่คุณยืนอยู่นะคะแต่คุณจะถอยลงมามองอะนะคะด้วยภาพแบบภาพใหญ่ในจักรวาลหรือว่ามองจากภาพรวมนะคะนะก็คือคุณจะไม่ใช่คนที่แบบว่าลงไปจุกจิกกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะแต่คุณจะเริ่มมองแบบเริ่มเริ่มมองไกลขึ้นหรือเริ่มมองที่มันอะไรที่มันห่างจากตัวมากขึ้นนะคะคุณจะเริ่มแบบเริ่มรู้สึกบางคนชาวกรกฎนะคะก็จะเชื่อไปในทำนองที่เรียกว่าเชื่อว่าชีวิตของคุณอ่ะเออมันมีบางสิ่งบางอย่างควบคุมชีวิตของคุณอยู่อะนะคะนะเออเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยไอความไม่ว่าจะเป็นความบังเอิญหรือว่าเรื่องอะไรที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้มันราวกับมีจักรวาลมันจัดสรรให้หรือมีพลังอะไรบางอย่างอะทำให้คุณได้พบได้เจอกับสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็ไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะนะในตั้งแต่ชีตั้งแต่มีชีวิตมาจนกระทั่งถึงปีหกสี่เนี้ยมันจะเกิดเป็นอะไรคุณก็มองว่าเออมันก็คงมีเหตุผลของมันนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะชักนำให้คุณเนี่ยไปพบพากับสิ่งที่มันดีขึ้นสิ่งที่สวยงามอะเสมอนะคะแม้ว่าจะเป็นบทเรียนที่แย่ที่สุดคุณก็ยังมองว่าเออมันเป็นเพราะว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าต้องการที่จะเชฟให้เราอ่ะกลายเป็นคนที่แบบเฉียบแหลมกว่าเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมอะไรนั่นเองนอกจากนี้นะคะชาวกรกฎนะบางคนก็นะนอกจากคนที่แบบว่ามาสนใจในเรื่องของการดูดวงนี้ทั่วไปแล้วคุณอาจจะ เริ่มต้นที่จะศึกษาเรื่องแบบนี้นะคะเรื่องทางโหราศาสตร์เรื่องทางดาราศาสตร์เรื่องดวงดาวหรือเรื่องของศาสตร์ในการพยากรณ์ศาสตร์พลังงานจักรวาลหรือว่าเอ่อ cosmic energy หรืออะไรบางอย่างนะคะนะก็คืออาจจะเข้ามาศึกษาแบบเต็มตัวนะคะเข้ามาให้ความสนใจเต็มที่นะคะนะ นอกจากนี้นะคะชาวราศีกรกฎเลยนะก็ต้องบอกเลยว่าคุณน่าจะมีโอกาสในเรื่องของทางเลือกเส้นทางอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามานะคะเรื่องของการงานก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ ได้มีเรียกว่ามีช้อยในเรื่องของการงานในสาขาอื่นๆหรือแบบอื่นๆนะเข้ามานะคะนะน่าจะเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจแล้วแหละว่าคุณจะเปลี่ยนสายอาชีพดีไหมนะคะจากเคยทำมาอย่างนึงนะปีนี้ก็จะมีโอกาสในเรื่องของการเลือกในเรื่องของเส้นทางอาชีพอะไรพวกนี้เข้ามาคุณอาจที่จะ แล้วอาจารย์ก็มองด้วยว่าคุณอ่ะอาจจะตัดสินใจที่คุณจะไปลองทำอะไรที่คุณอ่ะไม่เจอไม่เคยทำไม่เคยลองมาก่อนด้วยนะคะนะแล้วก็อยากจะบอกอย่างนึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาเป็นทางเลือกนะคะตอนนี้นะดูเหมือนกับว่าต้องเป็นคำคำนี้เลยแหละ all is possible นะคะก็คืออะไรอะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องแปลกใจอะไรเลยถ้าหากว่าชีวิตคุณน่ะนะคะจะนำพาเอาช่องทางหรือนำพาเอาโอกาสอะไรที่คุณไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนะเข้ามาถึงตัวคุณนะคะอ่าต่อมานะเรามาดูกันทีละเรื่องเลยนะคะนะไพ่เจาะลึกนะอ่าสำหรับไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่เรื่องงานนะคะ Chop Wood นะคะอันนี้จะเป็นสถานการณ์ทั้งปีเกี่ยวกับเรื่องงานเลยนะดูเหมือนว่าชาวราศีกรกฎนะคะนะ ลำดับแรกเลยเนี่ยสิ่งที่อาจารย์เห็นก็คือจะเห็นว่าเรื่องการงานคุณจะมีโอกาสที่ได้เรียกว่าเหมือนแบบได้ เอ่อเก็บกวาดงานเก่าๆนะคะนะหรือว่ามีการจัดการในเรื่องของภาระหน้าที่ต่างๆที่มันเกินจำเป็นนะคะนะก็มีการปัดกวาดมีการแบบว่าเก็บทิ้งไปมีการแบบลำดับขั้นตอนนะขั้นตอนการทำงานใหม่วิธีการทำงานแบบใหม่นะคะที่มันจะลดความลดขั้นตอนได้นะคะลดความจุกจิกนะคะลดค่าใช้จ่ายได้นะคะนะเครื่องใช้สำนักงานหรือว่าเอกสารอะไรใดๆก็ตามที่มันไม่จำเป็นต้องมีอีกต่อไปแล้วเนี่ยมันก็จะถูกแบบกำจัดออกไปนะคะคุณจะรู้สึกว่าที่ทำงานของคุณอะไรคุณเนี่ยมันโล่งขึ้นนะคะเผลอๆคนจะน้อยลงด้วยเพราะว่าเอ่อหน้าที่อะไรบางอย่างเนี่ยพอพบว่าจ้างไว้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่จำเป็นไม่จำเป็นที่จะต้องมีอย่างเงี้ยก็ก็มีโอกาสที่แบบภายในที่ทำงานคุณก็จะมีเรื่องของการเลิกจ้างขึ้นมาด้วยนะคะเผลอๆบางคนนะชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณอาจจะทำใจยากนิดนึงว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณอาจจะมีหน้าที่ในการจิ้มคนออกนะคะก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะ การงานชาวราศีกรกฎนะคะโดยรวมเนี่ยนะคะคุณอาจที่จะต้องลงไปทำงานในระดับล่างอืมนะแต่ไม่ใช่ว่าแบบเป็นไงเป็นงานที่แบบไม่น่านับถือหรือเป็นงานแบบว่าอะไรอย่างนี้นะมันหมายถึงว่าคุณก็ต้องลงไปทำงานในในแบบระดับตั้งแต่ระดับปฏิบัติการเลยนะคะคือลงไปรู้ลงไปลงไปลึกลงไปลองทำมันทุกที่ทุกอย่างทุกดีเทลอ่ะพูดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะขนาดของบริษัทอาจจะมีขนาดที่เล็กลงคุณอาจที่จะต้องแบบทำงานหลายหน้าที่นะคะบางคนนี่คือทำตั้งแต่แบบว่าเหมือนแบบตำแหน่งแบบ general base เลยอ่ะประมาณนั้นเลยก็ได้นะคะเพื่อประหยัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมันมันมีความคล่องตัวให้มากที่สุดนะคะนะแบบนี้ละกันนะ อ่ะต่อมานะคะเดี๋ยวอาจารย์จะดูให้ทุกทีละไตรมาสแล้วกันนะคะทีละช่วงว่าทีละสามเดือนสามเดือนเนี่ยนะคะว่าเรื่องของการงานของคุณเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะ ไตรมาสแรกนะคะเดือนมกราถึงมีนาคมนะคะ Three of Cups นะคะดูเหมือนว่าช่วงต้นปีมาเนี่ยการงานคุณจะค่อนข้างอ่าเรียกว่าแฮปปี้ดีพอสมควรนะคะนะเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารอะไรใดๆก็ตามจะค่อนข้างง่ายนะคะนะได้รับความเรียกว่าได้รับความร่วมมือนะคะเป็นอย่างดีจากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายนะคะขออะไรก็ให้ได้ง่ายเผลอๆเนี่ยสามช่วงสามเดือนแรกเนี่ยการงานมันจะไม่ค่อยมีอะไรเร่งไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาสักเท่าไหร่นะคะคุณจะมีเวลาในเรื่องของการปาร์ตี้หรือว่าเรื่องของแบบกินเลี้ยงในบริษัทนะคะพากันไปนู่นไปนี่หรือว่ามีแบบ company trip อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะต่อมานะ การงานในช่วงเดือนสี่ถึงเดือนหกนะคะเมษาพฤษภามิถุนาเนาะ Eight of Swords นะคะช่วงเดือนนี้จะหนักนิดนึงนะคะนะจะเป็นช่วงที่หนักที่สุดของปีแล้วถ้าเทียบกับไพ่ในช่วงอื่นๆนะคะนะช่วงนี้จะงานหนักนะคะแล้วก็บรรยากาศในที่ทำงานจะรู้สึกอึดอัดนะคะเผลอๆจะมีเรื่องของการงานที่เอ่อพอพนักงานเขาไม่พอหรือพนักงานออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ไม่จ้างคนเพิ่มช่วงนี้แหละที่คุณอาจที่จะต้องเข้าไป จัดการงานจัดการภาระเลยฮะนะคะ หรือว่าจัดการเรื่องของแบบหน้าที่ความรับผิดชอบของคนอื่นนะคะนะแล้วคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ต่อมานะคะ การงานในช่วงเดือน เจ็ด ถึงเดือน เก้า นะคะนะกรกฎาสิงหากันยานะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความสำเร็จนะคะ Six of Wands นะคะนะการงานอะไรที่เราเพียรทำมาตลอดหรือว่าเป็นงานที่แบบวางโครงการมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ ในช่วงตั้งแต่เนี่ยหลังกลางกลางกลางปีเป็นต้นไปเนาะ แล้วก็มีโอกาสว่าใครที่ไปสอบบรรจุนะคะข้าราชการหรือว่าสอบแบบเป็นพนักงานประจำมาใดๆที่ไหนก็ตามนะก็จะมีโอกาสที่แบบว่าจะประกาศผลหรือได้ได้เข้าทำงานในช่วงตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปด้วยนะพอมาดูไพ่การงานนะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะคะ Ace of Cups นะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องของงานนะคะอาจารย์มองว่าช่วงเดือนช่วงสามเดือนสุดท้ายเนี่ยนะผลงานค่อนข้างโอเคนะคะนะมีโอกาสได้รับคำชมนะคะนะทำงานไปแล้วลูกค้าก็พอใจเจ้านายก็พอใจนะคะได้ของขวัญของฝากได้รางวัลนะคะยิ่งโดยเฉพาะที่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจบริการอาหารการกินอะไรต่างๆเนี่ยช่วงปลายปีหน้านะคะปลายปีหกสี่เนี่ยจะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะต่อมานะเรามาดู หัวข้อถัดไปนะคะสำหรับเรื่องของการเงินในช่วงปีหกสี่นี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ All That Glitters นะคะเรื่องของการเงินนะคะภาพรวมเนี่ยนะอาจารย์ต้องเตือนว่าช่วง ปีหกสี่เนี้ยคุณต้องแยกให้ออกนะคะว่าอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่ากับชีวิตของคุณจริงๆนะคะเอ่อ อะไรที่มันเป็นเพียง มันเป็นทรัพย์สมบัติหรือมันเป็นเพียงสิ่งที่แบบมันแค่ทำให้คุณดูดีแค่ภายนอกนะคะอาจจะเป็นแบบเอ่อแบรนด์เนมหรืออาจจะเป็นรถยี่ห้อดีๆหรืออาจจะเป็นแบบบ้านหรูๆนะคะซึ่งเหล่านี้ถ้ามันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตของคุณเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณมองให้ออกนะคะคุณต้องเลือกให้ออกว่านี่เป็นรายจ่ายที่จำเป็นของคุณจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่แบบเสริมบุคลิกให้คุณดูดีดูเข้ากับเข้ากับสังคมได้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าปีนี้มีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะถูกเรื่องพวกนี้นะคะเข้ามาหลอกคุณเข้ามาเหมือนเป็นเป็นเป็นมายาหลอกล่อให้คุณเป็นหนี้เป็นสินได้นะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ต้องระวังก็คือปีนี้ให้ระวังว่า คนที่เขาแต่งตัวดีๆหรือว่าเอาเรื่องเงินเรื่องทองมาล่อเราพูดจาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเป็นบุคคลที่เราจะต้องต้องระวังมากเป็นพิเศษนะคะนะมีโอกาสที่เราจะเหมือนแบบบางครั้งอะเรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่องรายได้เรื่องรายได้อะมันมันพูดขึ้นมาแล้วมันก็หอมหวานนะเนอะใครๆก็อยากได้แต่ว่าปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะมีโอกาสที่จะถูกคนประเภทนี้นะคะหลอกล่อไปได้ง่ายอ่ะเรามาดูเรื่องของการเงินกันทีละช่วงไตรมาสเลยนะคะการเงินช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม สี่ถึงหก เจ็ดถึงเก้า แล้วก็สิบถึงสิบสองนะคะ การเงินสามเดือนแรกนะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของการเงินสามเดือนแรกคุณโอเคนะเอ่อ Nine of Pentacles นะคะมีโอกาสด้วยว่าคุณจะ มีส่วนแบ่งจากเรื่องของแบบ เอ่อเรื่องของรายได้จากอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าใครที่ทำงานอยู่ในธุรกิจอสังหาเนี่ยช่วงนี้นะคะรายได้ดีนะคะมีโบนัสหรือว่ามีเรื่องของเงินทองเรื่องของแบบ incentive อะไรพวกนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะแต่ก็อย่างที่บอกไปก็คือนะคุณจะค่อนข้างเสียเงินเสียทองหรือเปลืองเงินเปลืองทองกับเรื่องของการแบบแต่งองค์ทรงเครื่องเสื้อผ้าหน้าผมช้อปปิ้งอะไรแบบของแพงๆเข้ามาอยู่เนี่ยนะคะในช่วงต้นปีนะคะแล้วพอถัดมานะคะช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยคุณได้ไพ่ Strange นะคะดูเหมือนจะเป็นไพ่ดีนะแต่อาจารย์ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยคุณท่าทางจะมีเรื่องของปัญหาใหญ่ๆเข้ามาให้ต้องแก้ไขแล้วแหละนะคะเป็นปัญหาที่แบบว่าบางทีคุณไม่ได้ก่อเองแต่เป็นปัญหาที่คนอื่นน่ะสร้างไว้นะคะเป็นคนใกล้ตัวคุณเป็นคนที่แบบว่าเนี่ยคุณสนิทชิดเชื้ออยู่อะไรอยู่ซึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องแบบจัดการเขานะคะหรืออีกอย่างนึงก็คือปัญหาในเรื่องของการเงินของตัวคุณเองที่เป็นปัญหาหนี้สินปัญหาบัตรเครดิตอะไรพวกนี้นะคะจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณจะค่อนข้างตึงแล้วคุณต้องแบบหาทางหมุนให้ได้แล้วคุณต้องเอาตัวให้รอดแล้วนะคะในช่วงเดือนสี่ถึงเดือนหกนะคะนะโอเคถัดมานะคะเรื่องการเงินในช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนเก้านะคะคุณได้ไพ่ The Emperor นะคะต้องบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะจริงๆแล้วไพ่ทุกใบอ่ะมันเงินโอเคหมดแหละไม่ได้เสียนะแต่ว่ารายได้เข้ามาแต่รายจ่ายคุณก็เยอะจริงๆนะคะนะช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนเก้าเนี่ยมันมีความโชคดีที่ว่าคุณจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อขออภัยค่ะมีรายได้จากต่างประเทศนะคะใครที่ค้าขายสินค้าต่างชาติหรือว่ามีกลุ่มลูกค้าของเราเป็นชาวต่างประเทศช่วงนี้รายได้ดีนะเงินเข้ามาดีเลยนะคะแล้วก็แต่ว่าก็นิดนึงก็แล้วกันก็คือคุณก็จะมีเรื่องของเครดิตดีๆเข้ามาด้วยนะคะอาจจะมีบริษัทเอ่อขออภัยค่ะอาจจะมีธนาคารหรือมีไฟแนนซ์เนี่ยปล่อยกู้คุณได้ง่ายนะคะซึ่ง จะบอกว่ามันดีก็ดีนะแต่ถ้าหากว่าใครที่บริหารจัดการการเงินช่วงต้นปีหรือว่าก่อนหน้านี้มาไม่ค่อยโอเคแล้วอะการที่คุณจะมาเอาหนี้สร้างหนี้อีกก้อนหนึ่งอะมันทำได้ง่ายแต่ว่ามันก็ระวังไว้ด้วยว่าคุณจะลำบากในอนาคตนะคะ ต่อมานะไพ่การเงินในช่วงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะคะนะชาวกรกฎก็ เอ่อถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะนะก็เรื่องของการเจรจาค้าขายเรื่องของการแบบคุยดีลอะไรกับใครเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเนี่ยค่อนข้างโอเคนะคะนะก็คือตกลงกันได้ง่ายได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายนะคะไม่ทะเลาะกันไม่ตีกันว่างั้นเถอะมีโอกาสมีรายได้หรือว่าได้ของขวัญของฝากของมีราคาอะไรสักอย่างอะจากเพศตรงข้ามหรือว่าจากแฟนของเราด้วยนะคะ อ่าต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของความรักกันนะคะนะอ่าสถานการณ์ทั่วไปในเรื่องของความรักนะคะ regeneration นะคะนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยนะก็ต้องพูดเลยว่าชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรักมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะเราเผลอๆอาจจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงแบบชนิดที่เรียกว่าคือของของเก่าไปไม่กลับ นะคะ ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคือต้องเกิดเป็นของใหม่ขึ้นมาเท่านั้น ต้องเป็นคนใหม่ๆขึ้นมาเท่านั้นนะคะนะไพ่ใบนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆแบบไพ่เอ่อเหมือนไพ่เดทอะนะคะไกลๆในในในไพ่ทาโร่เลยทีเดียวนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ มีโอกาสเหมือนกันนะคะว่าความรักที่จบไปแล้วนะคะนะอาจที่จะเกิดกลับขึ้นมาใหม่อีกนะคะนะเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยคือมันต้องสลายหายเป็นเถ้าถ่านก่อนคือแบบอกหักกันอย่างรุนแรงหรือว่าเลิกลากันแบบเหมือนแบบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นละนะคะจะไม่มีทาง return ได้อีกแต่มันจะกลับมาเกิด return ได้นะคะในช่วงปีหกสี่นี้นะคะนะส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือว่ามีคนคุยอยู่เนี่ยนะคะก็ให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะมันอาจจะจบสิ้นแบบจบสิ้นกันไปเลย นะคะไม่เกิดอะไรขึ้นอีกหรือต่างคนต่างแยกย้ายกันไปนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีคนมีคนใหม่เข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์นะคะแล้วก็หรือต่อให้ไม่ได้แทรกกันในระหว่างที่คุณกำลังคบหรือกำลังคุยกันอยู่เนี่ยก็มีโอกาสได้ว่าของเก่าอ่ะจะไปนะคะแล้วของใหม่อ่ะก็จะเกิดขึ้นมาแทนซึ่งมันจะเป็นของใหม่ที่ดีกว่าแล้วก็แบบสดกว่านี้แบบมีทำให้คุณมีความสุขมากกว่าด้วยนะคะนะต้องผ่านความทุกข์ก่อนแหละในเรื่องของความรักนะคะนะคุณถึงจะเจอโอกาสที่ดีหรือหรือว่าเจอแบบของจริงของคุณได้อ่ะทีนี้มาดูสถานการณ์กันทีในช่วงไตรมาสเลยนะคะ ความรักในช่วงไตรมาสแรกนะคะเดือนมกราถึงเดือนมีนาคมนะคะนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าคุณต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นนะคะนะโอเค Nine of Swords เนี่ยนะคะมันอารมณ์มันแรงมันร้อนจริงๆอ่ะคือต่างคนต่างไม่มีใครยอมกันนะคะนะแล้วก็มีโอกาสที่เราจะโดนหาเรื่องจากฝ่ายตรงข้ามจากคนคุยหรือจากแฟนของเราบ่อยๆด้วยซ้ำแม้แต่คนโสดเองนะคะช่วงนี้ก็ดูเหมือนกับว่าบุคลิกคุณหรือว่าเรื่องของแบบนิสัยคุณอารมณ์คุณเนี่ยจะเป็นตัวไล่แขกอะนะคะไม่น่าจะมีใครเข้าถึงตัว ต่อมานะคะ ความรักในช่วงเดือนสี่ถึงเดือนหกนะคะนะช่วงนี้ก็เครียดมากเลยทีเดียวบอกตรงเลยว่าคู่ไหนถ้าหากว่ามีปัญหาแบบเอ่อขัดแย้งกันมาอยู่แล้วหรือว่าคลาคาซังกันมาอยู่แล้วเนี่ยก็ นะช่วงกลางก่อนกลางปีแบบนี้ก็มีโอกาสในเรื่องที่ว่าจะเลิกลาหรือว่าเลิกคุยหรือว่าแบบว่าอะไรพวกนี้กันได้ง่ายนะคะนะส่วนคนโสดเนี่ยช่วงเดือนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนที่คุณยัง น่าจะเครียดเรื่องอื่นมากกว่านะไม่น่าจะให้สนให้ความสนใจอะไรในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะนะบางคนก็อาจจะเจ็บป่วยนะป่วยด้วยโรคแบบโรคทางจิตเวชหรือกระทั่งแบบป่วยด้วยร่างกายของตัวเองก็ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักนัก ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในช่วงเดือนสี่ถึงเดือนหกนะคะขออภัยค่ะช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนเก้านะคะกรกฎาสิงหากันยานะคะ Three of Pentacles นะคะนะอาจารย์มองว่าแม้แต่คนโสดก็จะเริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะคะในช่วงนี้นะก็จะเข้ามาติดต่อสื่อสารกันในรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานหรือว่าเป็นช่องทางในการเอ่อเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นนกต่อในเรื่องของการหารายได้หรือว่าแบบเอารายได้พิเศษงานนอกจ็อบนอกมาให้คุณนะคะนะก็คือจะคุยกันเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยแหละเป็นหลักนะคะแล้วก็ความรักก็เนี่ยตามมานะคะนะคะส่วนคนที่ยังมีแฟนอยู่นะคะหรือยังมีคนอยู่ยังมีคนคุยอยู่เนี่ยอาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาของการพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะเออหรือว่าเป็นลักษณะของบางคนนะคะถ้าหากว่าช่วงก่อนหน้านี้ก่อนกลางปีเนี่ยมันจบที่ใกล้เก้าดาบไปแล้วคือเลิกไปแล้วตั้งแต่ก่อนกลางปีเนี่ยช่วงช่วงกลางหลังกลางกลางปีเป็นต้นไปนะคะคือเดือนเจ็ดถึงเดือนเก้าเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแล้วล่ะนะคะนะสำหรับ สำหรับคนที่เลิกเพิ่งเลิกไปเนาะแล้วก็มีโอกาสด้วยว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาของการแบบเข้ามาคุยกันนะโดยมีเรื่องของการงานการเงินเนี่ยเป็นสื่อนะคะนะแล้วก็คุณทั้งสองฝ่ายก็เหมือนกำลังแบบอยู่ในช่วงเวลาของการสร้างภาพอะนะคือบิ้วให้ตัวเองดูดีอะคือไม่ได้คือก็ไม่ได้แบบว่าจะไปหลอกลวงเขาอะไรเขาหรอกนะคะแต่จะเป็นช่วงเวลาของการแบบแอลกันแล้วก็แบบพูดจาแต่ด้านดีหากันแล้วก็แบบคุยกันทักกันอวดอะไรดีๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะโอเคพอมาถึงช่วงปลายปีนะคะเดือนสิบถึงเดือนสิบสองเนี่ยเรื่องของความรักอารมณ์รักอารมณ์ใคร่อารมณ์อะไรที่เกี่ยวข้องพวกนี้นะคะเข้ามาเต็มจริงๆเพราะไพ่ใบนี้คือเดวิลนะคะต้องบอกเลยว่าเออโสดอยู่ก็ไม่รอดนะคะหรือต่อให้ไม่โสดนะคะก็พึงระวังว่าจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางอย่างแน่นอนนะคะนะแล้วก็ใครที่เพิ่งเลิกไปนะคะแล้วก็มาจีบจีบกันอยู่แบบนะช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนเก้าเนี่ยเดือนสิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเสร็จแน่นอนนะคะมีแฟนใหม่มีแฟนอีกคนนะคะเข้ามาอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะอ่าโอเคมาดูกันในเรื่องสุดท้ายนะคะนะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ A Change in the Wind นะคะนะว่ากันง่ายๆเลยถ้าเรื่องของสุขภาพเนี่ยชาวราศีกรกฎนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยจากโรคที่แบบว่าโรคทางเดินหายใจอ่าพูดเลยว่าช่วงนี้แบบนะโควิดกำลังระบาดนะคะหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อปอดหลอดลมนะคะโรคหวัดไข้หวัดใหญ่นะคะหรือกระทั่งโรคที่แบบว่านะที่มากับยุงอะไรพวกนี้นะคะนะเอ่อไข้มาลาเรียไข้เลือดออกอะไรพวกนี้ก็ใช่หมดนะคะใครที่เป็นพวกแบบภูมิแพ้ผื่นลมพิษอะไรต่างๆนะคะช่วงปีสองห้าหกสี่เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่แบบอยู่ๆเดี๋ยวก็เป็นอยู่ๆเดี๋ยวก็เป็นขึ้นมาอีกนะคะจะน่ารำคาญเนาะ มาลงลึกกันในเรื่องของสุขภาพกันทีละช่วงไตรมาสนะ โอเคสำหรับสุขภาพในช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสามนะ อาจารย์มองว่าถ้าใครที่ป่วยอยู่อะช่วงนี้จะเหมือนดีขึ้นนะคะ เหมือนแบบจู่ๆเราจะได้ยาดีหรือจู่ๆจะได้เจอหมอดีหมอเก่งนะคะนะในเรื่องของการรักษานะคะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยาเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนในเรื่องของแบบการใช้ชีวิตเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนะถึงจะโอเคขึ้นต่อมานะคะนะไพ่ในช่วงกลางปีนะคะเดือนสี่ถึงเดือนหกกำลังร้อนเลยใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่นะคะระวังช่วงนี้นะคะมันจะออกมาตามผิวหนังอะเออนะคะแล้วอากาศเปลี่ยนมากๆคุณก็จะป่วยได้ง่ายด้วยนะคะนี่ Six of Swords นะยิ่งโดยเฉพาะถ้าใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆหรือว่าไปในที่ที่อากาศมันเปลี่ยนแปลงหรือแปรผันบ่อยๆเนี่ยคุณป่วยอย่างแน่นอนแล้วก็จะเป็นป่วยแบบว่าโอ้โหยืดเยื้อยาวนานไม่หายสักทีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะนะต่อมานะคะสุขภาพในช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนเก้านะนี่ก็จะเป็นช่วงเวลาของการแบบเหมือนแบบเบื่อยาเนาะกินยาเยอะจนเบื่อจนหน่ายนะคะเผลอๆบางคนเนี่ยป่วยอยู่นะยายังไม่หมดหรอกแต่กูทิ้งอะกูไม่กินละอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเซ็งอะนะคะเพราะว่าแบบกินเท่าไหร่ก็ไม่หายสักทีก็จะเซ็งอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้พอสุขภาพในช่วงเดือนสิบถึงเดือนสิบสองนะคะนะก็จริงๆแล้วถ้าหากว่าคุณรักษาดูแลตัวเองนะกินยาให้มันครบถ้วนในช่วงกลางๆปีนะคะช่วงเดือนสิบถึงเดือนสิบสองเนี่ยนะ เรื่องของโรคภูมิแพ้อะไรพวกนี้ต่างๆอาจารย์มองว่าน่าจะดีขึ้น น่าจะมีโอกาสที่จะแข็งแรงขึ้นได้จนคุณย่ามใจอะนะแล้วบางครั้งเนี่ยเราไปออกแรงมากเกินไปจนกระทั่งมันฝืนแรงตัวเองเหมือนกันสิบไม้เท้าเนี่ยนะคะบอกเลยว่าถ้าหากว่าคุณจะป่วยนะคือป่วยจากโรคที่ทำตัวเองทั้งสิ้นเลยนะคะนะทำงานหนักพักผ่อนไม่พอนะคะนะแล้วก็ ป่วยจากการที่คุณแบบประเมินแรงตัวเองอะดีเกินไปเนาะคือไปยกไปแบกไปเข็นไปอะไรของที่มันหนักมากๆอะนะคะระวังปวดหลังปวดขาปวดคอนะคะกล้ามเนื้อใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยจะมีปัญหานะคะนะเคล็ดขัดยอกนะคะบางคนที่หากว่าเอ่อเป็นเอ่อเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมอยู่แล้วก็พวกแบบระวังพวกอาการกระดูกทับเส้นอะไรพวกนี้ทำให้คุณแบบเดินลำบากหรือแบบยืดตัวตรงๆไม่ได้อะไรพวกนี้เข้ามาด้วย โอเคเรามากันถึงไพ่ใบสุดท้ายนะคะอันนี้จะเป็นไพ่คำแนะนำของชาวราศีกรกฎเลยนะคะในช่วงปีสองห้าหกสี่นี้คุณได้ไพ่ลูนนะคะลูนเนี่ยเป็นนกกินปลาชนิดหนึ่งนะคะนะ คุณสมบัติของเขานะคะ intuitive นะคะ Listen to the song in your soul trust your intuition as you have a way of knowing นะ Emerge from the busy life and seek more solitude Recognize that you are unique and that you are loved นะคะเขาแนะนำคุณว่าปีนี้นะชาวราศีกรกฎเนี่ยนะพยายามฟังเสียงในใจของตัวเองให้มากขึ้นนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในสัญชาตญาณนะคะของตัวเองนะคะความหยั่งรู้ของคุณเนี่ยคุณมีอยู่แล้ว นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้คุณปฏิเสธมันหรือคุณคิดว่ามันไร้สาระนะคะ แต่ความจริงแล้วอะนะสัญชาตญาณของคุณนะคะนะ intuitive ของคุณเนี่ยนะมันมีประโยชน์นะคะนะ มันช่วยให้คุณมองหาหาวิธีแก้ไขปัญหาได้นะคะเผลอๆจะแบบว่าคุณแทบจะไม่ต้องใช้สมองเลยคุณแค่แบบใช้สัญชาตญาณภายในของตัวคุณเองคุณก็รู้เลยว่าปัญหาเนี้ยมันต้องแก้แบบไหนแบบไหนแบบไหนคนที่คุณเจอแบบตัวปัญหาแบบนี้อยู่เนี่ยคุณต้องแก้เขายังไงยังไงอะไรอย่างนี้นะคะพยายามนั่งสมาธิบ่อยๆนะคะเพื่อเรียกคืนพลังสัญชาตญาณของคุณเนี่ยกลับคืนมานะคะนะกับอีกอย่างหนึ่งช่วงปีนี้นะคะถ้าเป็นไปได้เนาะพยายามหาที่ปลีกวิเวกอยู่บ่อยๆนะอาจจะไปต่างจังหวัดใกล้ๆนะคะหรือว่าอาจจะแบบว่าในบ้านคุณในห้องของคุณเนี่ยพยายามสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้นะเอ่ออาจจะเป็นห้องพระหรืออาจจะเป็นห้องที่คุณจะแบบว่าไม่ให้ใครรบกวนให้คุณได้มีเวลาในการแบบอยู่อย่างสันโดษคนเดียวนะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะปีนี้ชาวราศีกรกฎนะคะคุณต้องระลึกรู้ไว้เสมอนะว่าความจริงแล้วอ่ะไม่ว่าจะยังไงอ่ะคนรอบข้างก็รักคุณนะคะนะแม้ว่าคุณจะไม่เหมือนคนอื่นเลยก็ตามทีนะคะความพิเศษของคุณในปีนี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่คุณมีเหนือมากกว่าคนอื่นนะนะระลึกไว้นะคะนะคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะ โอเคทั้งหมดนี้ก็คือคำพยากรณ์ในช่วงปีหกสี่ของชาวราศีกรกฎเนอะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย